คุณชายอ่ะเขาอ่ะอยากกินไก่ทอดตอนเที่ยงคืน อยู่ห้องไปไหนอยู่ด้วย
ใครตอบถูก 1 ข้อได้เงิน 2,000 บาท เดวิด เบคแฮม
ประเทศอะไรวะ
โรนัลโด
ไนจีเรียโอเคแม่
<laughs> หลังเกาหัว
เกาหลี
เกาหลีอะไร
เกาหลีใต้
อย่ามองทีมงาน
อุ้ยสองคนพี่น้องประเทศอะไรเร็วๆกับตันไอแมน
อะไร อ้าว
อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินา
ไอแมน
ไอยกมือไอยกมือยังไม่ได้ตอบอาร์เจนตินา
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร โอ้ย เกือบแล้วไม่เล่า
พี่แบงค์
ว่า
ชวนผมมาดูบอลบ้านแม่ทำไมเนี่ย
โอ้โหแมนเชื่อป่ะช่วงบอลโลกนะที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่นะไม่ได้ดูบอลที่บ้านเลยเพราะว่าทีวีดันมาเสียตอนนี้
จริง
นี่โหทุกวันนี้ต้องมาอาศัยทีวีบ้านแม่ดูบอล เซ็งชีวิตเธอ หิวอ่ะ
เชื่อ
หิวอ่ะไปทำอะไรกินหน่อยดิเนี่ยคู่แรกอ่ะยังไม่จบเลยเดี๋ยวพอคู่แรกจบก็ 5-6 ทุ่มแล้วไอ้พวกเดลิเวอรี่อะไรก็น่าจะปิดหมดแล้วก็จะรอดูคู่2ฉันจะต้องหิวตายก่อนแน่เลยเธอ
โถเธอเธอตายอย่างไงล่ะก็เธอเถอะ
โอ้ยเธอสงสารฉันเถอะฉันหิวอ่ะเธอไปทำอะไรที่มันแบบง่ายๆแล้วก็แบบว่ากินเป็นแบบจุบจิบจุบจิบตอนกลางคืนพร้อมกับดูบอลไปด้วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่ทุกคนไอจะเล่าให้ฟังนะไม่ใช่แค่เฉพาะดูบอลวันนี้และมาอยู่บ้านแม่วันนี้นะไอพวกเรื่องหาของกินตอนดึกอยู่บ้านนะแบงค์นี่นะถ้าเราเอาลูกนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะได้ยินเสียงแบงค์ อยู่ข้างล่างตลอด
ทำอะไรอ่ะ
เขาหาของกินทุกดึกจ้าแต่ไม่ต้องห่วงนะแบงค์ไอมีไก่ไทสันไก่สามัญประจำบ้านติดบ้านยายไว้ให้พ่อแบงค์ดูบอลยามดึกด้วย
ล่อไก่สามัญประจำบ้านที่อยู่ที่บ้านเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วด้วยเหรอ
ใช่ไอ้เอามาแบ่งไว้ให้แม่กินบ้างไงพ่อแบงค์เพราะว่าอยู่บ้านเราเนี่ยมันเยอะแล้วแล้วก็มันก็แน่นตู้แล้วที่สำคัญเนี่ยเราต้องแบ่งปันความอร่อยเนี่ยมาให้คนที่บ้านนี้ได้กินด้วย
จริงๆก็แอบโกรธนิดนึงนะไม่อยากแบ่งของอร่อยมาให้ใครเลยแต่ว่าโชคดีที่วันนี้เรามานอนบ้านแม่ ไปเอาของอร่อยของเรามาทำดีกว่าเธอ
รอแบบแป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงๆ
จริงๆนะ
จริงๆแบบแป๊บเดียวแบบว้ายตกใจเลยเดี๋ยวดู
เออ จริงเหรอ
เดี๋ยวไปทำมาก่อนขี้เกียจคุยแล้ว
เร็วๆนะ
แม่
เออ
ทำอะไรอ่ะ
จะหาอะไรกินซะหน่อยไม่มีอะไรกินเลย
โอ้ เข้าทางเลยแม่
อืม
แบงค์มันหิวเหมือนกันอ่ะมันอยากให้แม่ทำอะไรให้มันกินหน่อยอ่ะ
โอ้นี่4-5 ทุ่มแล้วจะเอาอะไรมาทำให้กินได้อ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะแม่หนูมีไก่สามัญประจำบ้านไว้ในตู้ให้แม่แล้วพร้อมยัง
ตายแล้วตายแล้วจะได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
1 2 3นี่
โอ้โห
และของกินที่ไอ้นำมาให้แม่กินวันนี้นะไก่ไทสันไก่สามัญประจำบ้านแม่
และนี่จะต้องไปหมักไปทำน้ำจิ้มไปอะไรกันปรุงรสอะไรอีกหรือเปล่า
ไก่ไทสันเนี่ยนะไม่ต้องเลยแม่พร้อมกินได้เลยนะอร่อยเลยนะแม่ไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้วันนี้ที่หนูเอามาให้แม่นะมี4รสชาติแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งหมด12รสชาติไม่ได้มีแค่เฉพาะในตู้แล้วแม่นี่
อ๋อ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่ระวังนะ 1 2 3ว้า
เยอะมากขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหมีหลายรสชาติมากเลย
ใครก็ตามนะที่หิวตอนดึกนะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนี่เรามีไก่แล้วจ้ะและนี่คือรายการไอซัดแบงค์โซ้ย
ไอ้ ตอนเที่ยงคืน
วันนี้นะคะพวกเราสองคนแม่ลูกตาละห้อยกันมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณชายอ่ะเขาอ่ะอยากกินไก่ทอดตอนเที่ยงคืน
และวันนี้หน้าที่แม่ต้องทำอะไรบ้าง
แม่นี่นะไม่ต้องทำอะไรเลยยืนใส่เสื้อแดงเด่นๆเลยทั้งคลิปนะแม่นะ
โอ้ โอเคได้เลยได้เลย
และที่เหลือ หนูจะทำเองเพราะว่าวันนี้นะขั้นตอนการทำไม่ได้ยากเลยวัตถุดิบวันนี้นะแม่ง่ายมากเลยมีอย่างเดียวนะวัตถุดิบนะไก่ไทยสันและอุปกรณ์ก็คือหม้อทอดและก็ไมโครเวฟแค่นั้นเองแม่หนูถึงทำได
อ่า อืม โอ้
้
ง่ายๆเลย
เห็นไหมทุกคนขั้นตอนการทำไก่ไทยสันนี่นะมันง่ายมากเลยไม่ว่าทุกคนที่ดูอยู่เนอะจะมีกระทะจะมีหม้อหรือจะมีไมโครเวฟหรือจะมีหม้ออบนะคือทำได้หมดเลยเพราะว่ามันง่ายมากจ้า
อืม
ขั้นตอนแรกนะคะที่เราจะทำเลยนี่เราเตรียมไก่ไทยสันที่เราอ่ะอยากจะกินวันนี้เนี่ยนะคะมาแล้วก็แกะแล้วก็ฉีกแล้วก็เข้าหม้อทอดเลยจ้าเดี๋ยวเราไปเอาในตู้เย็นอีกมาสัก200ถุง เราทำไก่อะไรก่อนดี
เอาไก่คาราเกะก่อน
อ่ะก็ได้ไก่คาราเกะกับไก่ไม่มีกระดูกนี่ก็ใส่รวมกันได้เลยนะ
ได้ ทำง่ายๆเลย
ขั้นตอนแรกนะทำง่ายมากทุกคนไม่ต้องรอเลยนะว่าไก่จะละลายหรือยังไม่ละลายเอาออกไปตู้เย็นแล้วก็ฉีกซองเลยค่ะทุกคน
โอ้
แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้นะเป็นไก่กรอบไม่มีกระดูกนะคะแล้วก็อันนี้นะคะไก่คาราเกะทำไปพร้อมกันเลย
เอาใส่ด้วยกันได้เหรอลูก
ใส่ด้วยกันได้แม่เราจะต้องแบบมีสัมผัสอยู่แล้วว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันไก่คาราเกะนะอันนี้มันไก่แบบอุ้ยดูดิสีสันแบบ
โอ้ น่ากิน อืมหอมหอมไอเอามาถุงนึงใส่ได้เลย
เอ้ย
อืมแค่นี้เองเหรอ
ง่ายมากแม่หนูบอกอะไรมาแม่พูดคำว่าแค่นี้เองกี่รอบเพราะอะไรอ่ะแม่งงอะดิปกติแม่ต้องทำ3
หอมมาก
4 5 ขั้นตอนใช่ป่ะ
โอ้ใช่ใช่ต้องหมักต้องอะไร
ไปแม่ นี่ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็มาปรับอุณหภูมิตามข้างหน้าซองที่เขาบอกเลยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราใส่ในหม้อเนี่ย9 ถึง 11 นาทีนะคะแล้วก็ปรับอุณหภูมิเนี่ย200เลย รอเลยมาต่อด้วยปีกไก่บนสไตล์อเมริกันนะคะทุกคนนี่เอาให้ครบทุกรสไม่รู้แหละว่าแบงค์อยากกินอะไรอ่ะทำให้ครบไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบมาถามทีหลังว่าให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพิ่มเยอะมากคุณชายที่สุดแม่
โอ้ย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 
กลิ่นดีมากชีสวยด้วยกลิ่นดีด้ว
อื
ย
ม
อันนี้นะคะเดี๋ยวไอจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะเขาบอกว่าเข้าไมโครเวฟเนี่ย2 ถึง 3 นาทีเลยแล้วก็ปรับแรงไฟที่800นะคะ พึ่ง จัดเลยคุณยาย
ไงบ้าง
มาแล้วสีสวยมากทุกคน กลิ่นหอมมากเลยอะแม่
อืมหอมโอ้สีสวยมากตายนะ
เดี๋ยวเราทำอีกอันหนึ่งโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเวฟไก่ย่างเนื้อนุ่มกันต่อเลย อุ้ยอันนี้อยากกินมากเลยอ่ะ
นะ
ปึง ไทสันไก่คาราเกะสไตล์ญี่ปุ่นหมักด้วยเครื่องปรุงสูตรต้นตำรับสไตล์ญี่ปุ่น ไทสันไก่กรอบไม่มีกระดูกรับประกันความอร่อยจนหยุดไม่อยู่ ไทสันปีกบนไก่สไตล์อเมริกันรสชาติจัดจ้านแบบฉบับอเมริกาไทสันไก่ย่างเนื้อนุ่มสูตรต้นตำรับขนาดพอดีคำเสร็จแล้วจ้าไก่4รสชาติของไทสันนะคะจาก12รสชาตินะเนี่ยดูแม่หอมไหม
หอมน่ากินมากสีสัน
ดูดีเนาะ
ดูดีมาก
ไปเดี๋ยวเราเอาไก่ไปให้คุณชายทานกันค่ะไปค่ะ มาแล้วจ้า
เอ้ยโอ้โห
โอ้โห
มาแล้วคุณชาย
พูดเป็นเล่น
เออ
พูดเล่นเลยล่ะ
เอาให้เต็มคาบ
พูดจริงเนี่ยแหละคนอย่างฉันน่ะ
คู่สองยังไม่จบเลยทำกับข้าวเสร็จแล้วเหรอ
แน่นอนง่ายมาก
โอ้โห ทุกคนดูทำไมมันมีหลายอย่างขนาดนี้เธอ
เอออะเธอเดาซิว่ามันมีอะไรบ้าง
มันเป็นไก่แหละแต่ว่ามันมีไก่อะไรบ้างมันมีแบบมีไก่ย่างไก่ทอดไก่โอ้ปีกไก่โอ้เยอะมากอ่ะเดี๋ยวนะเดินเข้าไปไม่ถึง10 นาทีนะ
ใช่ทำง่ายมาก
ล่อใครทำแม่ทำหรือเธอทำ
ฉันห้ามจะมาแม่อะไรเดี๋ยวแม่ในเหงื่อยังไม่มีสักแอะนึงเลย
ใช่วันนี้เขามาแบบสำเร็จรูปทำง่ายๆแกะซองเข้าไมโครเวฟเข้าหม้ออบลมร้อนเสร็จเรียบร้อยเลยภายในพริบตา
ล่อ
เฮ้
เฮ้ย
ย
แล้วมันดูเหมือนเพิ่งทำแบบหมักแล้วก็สดๆเลยอ่ะอันนี้คือไม่ต้องหมักด้วยใช่ไหมแม่
ใช่
ไม่ต้องเลยวันนี้สบายมาก
มีอะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟังดิ
มีไก่กรอบไม่มีกระดูกมีไก่ย่างเนื้อนุ่มมี buffalo wing แล้วก็มีไก่คาราเกะค่ะ คุณผู้ชายประจำบ้านอ่ะพ่อจัดอยากกินอะไรพ่อจัดเลย
โอ้ เห็นสีสันแล้วนะทุกคนขอจัดทุกอย่างเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะฮะ
เอออันนี้ buffalo wing พ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีไก่ทอดแบบนี้ด้วยเหรอเธอ
ใช่สุดปัง
ไหนขอลองชิมไก่ทอดนะฮะ
รสชาติดีเลย
เป็นไงทำมาเกือบ8 ชั่วโมงเนี่ยยังกรอบอยู่เลย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
ไงเพิ่งทำ
ทุกคนได้ยินเสียงกรอบของแบงค์เปล่าคือดีมากจริงๆนะทุกคนว่าแล้วอยากลองความกรอบจากแบงค์แบบแบงค์บ้าง
อันนี้ทุกคนไก่ทอดอ่ะข้างในมันแบบมันจุยซี่แบบมีความชุ่มฉ่ำแล้วข้างนอกก็กรอบอ่ะทุกคนเหมือนไม่ได้ออกมาจากตู้เย็นปะเหมือนแบบว่าเธอแบบไปหมักแล้วก็ทอดกันสดๆอ่ะ
เออทำกันใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
ไก่ทอดอร่อยเนาะ
อร่อย
เกินไปแล้วไหนดูดิ
กรอบเนอะมันยังกรอบอยู่แบบดีมากๆเลยอ่ะ
ก็จะบอกทุกคนฟังนะว่าถ้าคุณเป็นแม่บ้านแล้วต้องทำกับข้าวตอนกลางคืนดึกๆให้คุณแบบสามีนะครับที่แบบว่าดูบอลสังสรรค์กับเพื่อนนะครับตอนดึกๆนะแล้วไม่รู้ว่าจะทำอะไรแนะนำอันนี้เลยอ่ะเมื่อกี้ไอซ์เข้าไปแป๊บเดียวออกมาได้แบบนี้เลยทุกคนดีมากเลย
สุดปังทุกคน
แม่กินอะไรอันนี้
บัฟฟาโลเป็นรสชาติจัดจ้านมากมีความแซ่บมีความเผ็ดหน่อย
เนาะ ไม่น่าเชื่อนะว่าไก่ที่ออกมาจากถุงอะมันจะคงความแบบความแซ่บความเผ็ดหรือ
ๆอืมอืมอืม
คงรสชาติเอาไว้ได้นานขนาดนี้
เพราะอะไรก็ถึงอร่อยเหมือนไก่ที่หมักมาเป็นแบบหลายๆชั่วโมงเลยอะ
เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีการหมักด้วยสูญญากาศเนี่ยนะจ๊ะพ่อแบงค์จ๋า
เนาะ ล้ำขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าสมัยนี้พ่อแบงค์จะมาเชยอยู่ได้ไงมันต้องล้ำแล้ว
บ้าอันนี้โคตรอร่อยอร่อยมาก Buffalo Wing อันเนี้ย
เมนูที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะเหมาะกับแบบผู้หญิงที่แบบต้องการเวลาไวๆผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยู่บ้านแฟน ไม่อยู่หรือว่าแบบอยากกินอะไรที่มันรวดเร็วอย่างเงี้ยก็ทำเองได้แม้กระทั่งคนที่อยู่หอนะพ่อแบงค์อยู่หออยู่คอนโดหรือแบบเราไม่ได้มีอยากทำ cooking อย่างเงี้ยพวกเนี้ยนะตอบโจทย์และดีมากๆเลยอันนี้คืออยากแนะนำส่วนตัวนะ
ดูสิมันยังกรอบอยู่เลยอ่ะมันกรอบมากเลยอ่ะ
เพราะว่าไก่ไทสันเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีเคลือบกรอบ3ชั้น
อ๋อมันก็เลยกรอบนานแบบนี้ใช่ไหม
ว่าไป
นี่คุณใช้แค่หม้อทอดอย่างเดียวเองเลยนะเนี่ย
นี่แสดงว่าไทสันนี่เขากล้าท้าประลองกับฝีมือการทอดของแม่เลยนะเนี่ย
ท้าแม่แล้ว
อะ
โอเคเลย
แม่ Amazing เลยไหมอย่างเงี้ย
โอเคเลยอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นไก่ไม่มีกระดูกนะทุกคนข้างในก็จะนี่อุ้ยยังร้อนอยู่เลย
ใช่สุดอุงอ่ะแม่บอกเลยว่าอุงมากๆพ่อ
แล้วข้างในดูแบบไม่แห้งเลยทุกคนทุกคนอาจจะเข้าใจว่าแบบกินไก่ข้างนอกกรอบข้างในต้องแห้งแน่เลย
อืมไม่เลย
ไม่เลยข้างในนุ่มมากเลยทุกคนไหนลองกินอันนี้ดูนะ น้ำลายไหลมา อ๋ออันนี้ก็คือเป็นไก่แบบเขาเรียกอะไรไก่ไม่มีกระดูก
ใช่
รสชาติของไก่อันนี้กับไก่อันนี้ก็จะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะแบบแอบเผ็ดพริกไทยมากกว่านิดนึงนะทุกคน
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะเพราะว่าเขาทำมา12รสชาตินี่เราคัดมาแค่4รสชาติที่แบบมาทำให้แบงค์กินนะมีอีกเยอะอีกแยะมากมายใครชอบแบบไหนก็จัดไปได้เลยทุกคนอร่อยมาก
ผมแนะนำเลยนะว่าให้ซื้อติดตู้เย็นไว้เลยอย่างเงี้ยเรียกว่าเมียกับผัวเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีเรื่องตีกันว่าเอ้ยทำไมเธอจะต้องมาปลุกให้ฉันมาแบบตื่นดึกๆดื่นๆมาทำกับข้าวให้กินเพราะว่าแบบเราก็ดูบอลดึกได้คุณภรรยาเราก็เข้านอนได้เลยเพราะว่าเขาไม่ต้องทำให้ไงเราทำเองก็ได้
เนอะ จริงมันง่ายมากจริงแบงค์วันหลังแบงค์ลองทำให้กินดูบ้างจะได้รู้ว่ามันง่ายขนาดไหน
หรอ จะออกมาแบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลยตอนแรกอ่ะมันนึกภาพไม่ออกอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่คิดว่าอีกแค่ฉีกซองแล้วเทลงไปก็คือเหมือนในหน้าซองเลย
ไหนๆเข้าบรรยากาศบอลโลกแล้ววันนี้เราจะไม่ได้กินไก่ทอดกันธรรมดาแล้วล่ะแม่แม่กับไอซ์เนี่ยทำของกินอร่อยๆมาให้เนี่ยผมก็มีรางวัลจะให้ทุกคน
โอ้
เป็นแบบมันนี่เพราะว่าวันนี้เฮียมาแจกมันนี่เฮ้ย
อ
โอ๊
ื
ยไอเฮีย
ม อ่ะ
เรียกไม่ต้องเสียงสูงมาก
อ๋อโอเค
เดี๋ยววันนี้นะจะมีเกมมาเล่นกับแม่เอ๋กับไอซ์เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้ดูบอลหรือถ้าดูเนี่ยก็จะมีเหตุผลเดียวคือดูเพราะว่านักบอลคนนั้นน่ะในทีมอ่ะคนนี้มันหล่อเธอแต่ว่าวันนี้นะฮะคู่นี้ไม่ได้ตามเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาทดสอบแบบว่าความรู้เบื้องต้นเรื่องนักบอลที่หน้าตาดีเนี่ยเขาเป็นคนประเทศอะไรกันบ้าง
อ่า อืม โอ้
อ๋อโอเค
ระหว่างเรารอฟุตบอลฉายนะทุกคนเราก็เอาง่ายๆก่อนเลยคนแรกเลยนะทุกคนทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วคนนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดูบอลก็ต้องเคยเห็นหน้าเห็นตาเขาอยู่แล้วข้อนี้คืออยากให้
ช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วย
ใครตอบถูก 1 ข้อได้เงิน 2,000 บาทนะทุกคน
เฮ้
ว้า
ยยิ้มเลย
ว
<laughs> อยู่ช่วย
ตาบอกไม่ได้เล่น
กับตันเล่นเปล่ากับตันมาเล่นทันยามาลูก
ข้อแรกนะฮะเดวิดเบคแฮมครับ
ประเทศอะไรวะหนูตอบอังกฤษเหรอถูกไหมกรรมการถูกไหมครับ
โอ
ถูกแล้วนะครับ
้
โอ้ยไม่ได้แต่คนตอบมา
เอ้ยโอ้โหของรางวัลของไอซ์นะครับเป็นไก่นะครับผมกินไก่หมด1ชิ้นพร้อมกับเงินรางวัล
ขอบคุณค่ะ
2,000 บาทข้อแรก
โอ้โหเดี๋ยวกินให้ชิ้นครึ่งเลย
และคนที่2นะฮะคนนี้ครับผม
โรนัลโด
อุ้ย
ประเทศอะไรตอบผิดคือหมดสิทธิ์ข้อนี้ไปเลยนะ
เราพูด โอเคไม่เป็นไรไนจีเรีย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอเคแม่ โอ้โห
นิลาแอบกระซิบอยู่อาร์เจนตินา
หลานเกาหัวยังไม่ถูกนะฮะ
เฉลย
โปรตุเกสนะครับผม
เนี่ยเราเพิ่งดูประวัติเขาแท้ๆ
5 ข้อพอแล้วกัน5ข้อพอมีข้อ3นะและเขาคนนี้โกกยูซองนะฮะ
โอ้
เขาคือทีมชาติ หายต่อได้อีกแล้ว
เกาหลี
เกาหลีอะไร
โกกยูซองอะ
เกาหลีอะไร
เกาหลีใต้
แม่ได้เฉย มาถึงข้อที่4ครับเขาคนนี้เจ้าของรางวัลบัลลังก์ดอร์นะฮะตลอดกาลง่ายมากข้อนี้
ขอดูหน่อยเร็วๆ
และเขาคือคนนี้ฮะเมสซี่ครับอุ้ยเคยตั้งชื่อเป็นลูกเป็นหมาด้วยเป็นหมาด้วยอย่ามองอย่ามองอย่ามองทีมงาน
ถามพี่ไอยกมือแล้ว
ประเทศอะไรอ่ะ
ประเทศอะไรล่ะ
เมสซี่ประเทศอะไรพี่นิลา
เอา
โอ้ยสองคนพี่น้องประเทศอะไรเร็วๆกับตันป้าพาตาไปเที่ยวนะ
อะไร เร็วใครยกมือก่อนเร็ว
อะไรอ่ะ
ยังจะตอบโรนัลโดอะไรอะ
โรนัลโดอะไรประเทศอะไรเมื่อกี้
บราซิลเหรอ
ใช่
ไอตอบเอง
ไอ้ตอบว่า
อาร์เจนตินา
ไอ้แมน
อ้าว
อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินา
ไอตอบแล้วไอตอบแล้ว
อย่า
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
ไอยกมือไอยกมือยังไม่ได้ตอบอาร์เจนตินา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมกินไก่ไปด้วยและนี่คือรางวัลของแม่นะฮะเป็นไก่ทอดแบบไม่มีกระดูกนะครับ
โอเค thank you thank you
มาถึงคนสุดท้ายข้อนี้ใครจะได้รางวัล 2,000 บาทเพราะกินไก่จากไทสันไปนะฮะคนนี้คือนักเตะชื่อว่ากาบี้นะครับผมนักเตะจากประเทศอะไรหล่อปะอะไรกันอะไรกันดูซิอะไรเฮ้ยมองหน้านี่มองหน้าคนถามดิ
กาบี้เหรอ
กาบี้คิดว่าเป็นประเทศอะไร
กาตาร์
ยังไม่ถูกนะครับผม
ยังไม่ช่วยตอบใหม่ได้นะ
ยังไม่ถูกเธอพูดกับฉันก็ตอบไม่ได้เขาตอบไม่อะไร
เอาไม่ได้ไม่ได้ ไอ
ขอตอบเป็น
ประเทศอะไรประเทศอะไร
ออสเตรเลียหรือเปล่าเนาะอันนี้ยังไม่ได้ตอบนะ
เฮ้ย
เอาดีๆสิ
ตอบประเทศออสเตรเลีย
ไม่ถูก ไม่ถูกนะครับผมโอ
ประเทศอะไร
้ประเทศที่นักเตะหล่อเยอะๆจริงๆมีหลายประเทศและประเทศนี้ก็คือเป็นประเทศที่มีนักเตะหล่อเยอะจริงๆก็คือประเทศสเปนครับผม
โอ้
สรุปหน่อยคุณได้ไปทั้งหมดกี่ข้อกี่คะแนนกัน
เอาเนี่ยข้อเดียว
1คะแนนของแม่ได้กี่คะแนน
สองเลขบัญชีอยู่นี่นะ
<laughs> เดี๋ยวโอนหลังไมค์สิแม่เอ้ยแม่จะเอาเลยเหรอ โอเควันนี้ฮะขอบคุณไก่ทอดไทสันนะฮะที่ทำให้เราได้มีบรรยากาศสนุกสนานตอนช่วงฟุตบอลโลกแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแบบของกินอร่อยๆแบบนี้ได้นั่งกินกับคนรู้ใจแบบนี้ได้เล่นเกมสนุกๆเป็นบรรยากาศฟุตบอลโลกแบบนี้นะฮะใครที่แบบช่วงนี้นะฮะรอดูฟุตบอลนะฮะก็อย่าลืมไก่ไทสันนะครับ
ค่ะ และไก่ไทสันที่แบงค์บอกไปเมื่อกี้นะคะ มีทั้งหมด 12 รสชาติเลยนะคะ เขามีทั้งทอดแล้วก็ทั้งย่างนะคะ สามารถเก็บในช่องแช่แข็งได้นานสูงสุดถึง 18 เดือนเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ แม่บ้านอย่างไอซ์ก็เลยฟินเลยจ้า ไม่ต้องมาคอยนั่งเตรียมนู่นเตรียมนี่นั่นให้คุณสามีกินตอนดึก อย่าลืมเลยนะคะทุกคนช่วงเทศกาลบอลโลกแบบนี้นะคะ อย่าลืมหาซื้อไก่ไทสันติดตู้เย็นไว้ให้คุณพ่อบ้านของทุกคนด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่นี่เลย
ส่วนคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำเมนูง่ายๆแบบสไตล์ไอซ์ซัดแบงค์โซ้ยนะฮะก็โอ้โหเรียกว่าเป็นไอซ์ซัดแบงค์โซ้ยตอนกลางคืนเลยนะแม่เปิดประสบการณ์ใหม่นะ
ตาแทบปิด ตาแทบปิดแล้วตอนนี้
ใช่นี่จะตีหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอตัวส่งแม่บ้าน2คนนี้ไปนอนก่อนนะครับตอนนี้ดึกแล้วเดี๋ยวขอรอดูบอลอีกคู่หนึ่งนะฮะตอนกลางคืนพร้อมกับไก่จำนวนมากวันนี้สบายแล้วคืนนี้ไม่ต้องหิวอีกต่อไป ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับกับรายการ
ไอซัดแบงค์โซ
ไอซัดแบงค์ซอย
เอ๊ะสรุปเป็นรายการไอซัดแบงค์โซ้ยเหรอเนี่ย
ย ใช่ค่ะตีรวมไปเลยค่ะ
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนกดติดตามช่อง iBank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย